เก็บเงินได้ทั้งหมดจาก Ultimate เนี่ยนะห้าล้าน หนี้เก่าสามล้านกว่าภายในปีเดียวหมด แล้วเหลือเงินติดกระเป๋าอีกล้านสี่ ปัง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  Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. มีความสุขมาก ๆ เลยค่ะ ขอยอดขายปังปังปัง